สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ กราบสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ มาค่ะ คลิปนี้นะคะมาทำความรู้จักกับเหรียญกันต่อนะจ๊ะ เหรียญที่มีราคา เหรียญที่ไม่มีราคานะคะ เหรียญที่มีราคา เหรียญที่ไม่มีราคาต่างกันอย่างไร ก็มีราคาจริงๆค่ะ แต่ที่เขารับซื้อ นะ เยอะๆที่เขารับซื้อเยอะๆนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ อย่างไรบ้าง มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนั้น เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยเนาะ กับเหรียญ 25 สตางค์ 2,500 ค่ะ ที่มีลักษณะตัวหนังสือบางนะคะ เป็นเหรียญที่ได้รับความสนใจจากนักสะสม เหรียญ 25 สตางค์ 2,500 ผลิตจากเนื้ออลูมิเนียมบรอนซ์นะคะ เหรียญรุ่นนี้มีทั้งตัวหนังสือหนาและ บางค่ะ ซึ่งแบบตัวหนังสือบางเป็นที่ต้องการมากกว่าและมีราคาที่สูงกว่าด้วยนะคะ แล้วเหรียญนี้ล่ะ ไม่รู้สิ เราก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะคะ ว่าบางแบบไหนหนาแบบไหน จริงๆแล้วคุณก็นะคะสามารถเข้าไปดูเข้าไปชมได้อยู่นะ ตามที่เขารับซื้อนะคะ เพจที่เขารับซื้อก็มีนะ เราก็ไม่ได้รับซื้อนะคะ เราไม่ได้รับซื้อนะ เรามีแล้วเราก็เลยหยิบยกเอาข้อมูลนะคะ มาให้คุณได้นะคะรู้มาให้คุณได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรานี่แหละนะคะ กับตรงนี้นะคะ เหรียญ 25 สตางค์ 2,500 มีลักษณะเป็นเหรียญสีทองนะคะ สีทองนะ นี่ผ่านการใช้งานแล้วนะคะ ด้านหน้าเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่คือด้านหน้านะ ด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น ตราแผ่นดินนะใช่ไหม นี่นะคะ มันก็จะลึบๆแล้วนะ เพราะว่ามันเก่าแล้วนะคะ ส่วนความแตกต่างนะคะ ของตัวหนังสือที่หนาและบางนะ 25 สตางค์ปี 2500 มีทั้งแบบตัวหนังสือหนาและบาง ซึ่งตัวหนังสือ บางเป็นที่ต้องการของนักสะสมค่ะ เหรียญ 25 สตางค์ 2,500 มีตัวหนังสือบางอาจมีราคาซื้อขายกันสูงถึงหลักหมื่นนะคะ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ กับเหรียญนี้แหละนะคะ ใครมีนะคะ คิดว่านะคะ หลายๆบ้านน่าจะมีแล้วแหละ น่าจะมีนะคะ หลายๆบ้านก็น่าจะมีนะ หลงเหลืออยู่นะคะ นี่ก็เหลือไว้ค่ะ เก็บไว้ดูว่านะ 25 สตางค์นะคะ 2,500 เนี่ย 2500 นะ 25 สตางค์ 2500 ค่ะ ไม่ได้สวยอะไรนะ เหรียญน่ะ เป็นเหรียญที่เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญที่ใช้แล้วค่ะ เป็นเหรียญที่ใช้แล้วด้วยนะคะ ผ่านการใช้งานมานะคะ เหรียญอลูมิเนียมบอล 25 สตางค์นะคะ บล็อกพิเศษนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ ผ่านการใช้งานนะคะ เหรียญก็อาจจะติดอันดับหายากนะคะ กับสภาพนะคะ กับเกรดอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็เข้าไปดูเข้าไปชมเอานะคะ ที่ เพจของเหรียญต่างๆนะ อย่าเชื่อนะคะ อย่าเชื่อที่เขาบอกว่าซื้อ 30,000 ซื้อ 200,000 มี แล้วเขาก็นะคะไม่บอกว่าจุดที่นะคะเขารับซื้อนั้นนะมีอะไรบ้างนะคะ เขาจะไปบอกคุณว่าจุดที่เขารับซื้อนั้นจะอยู่ท้ายๆคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นนะ อย่าเชื่อนะคะ จนกว่านะคะคุณจะได้นะคะเข้าไปดูจริงๆว่าเหรียญที่คุณมีอยู่เนี่ยนะคะ 25 สตางค์นะ 2 ปี 2500 นะคะ สังเกตให้ดีแล้วก็แยกให้ออกนะคะ แบบไหนที่เขารับซื้อ แต่แบบนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าเขาไม่ได้รับซื้อนะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นปกตินะคะ แบบนี้เขาไม่ได้รับซื้อนะ ที่เขาประกาศรับซื้อนะคะ ราคาสูงๆนะคะ ก็จะเป็น นะ ก็หาดูเอาแล้วกันนะคะ เอาข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะมาฝากนะคะ เผื่อใคร สนใจนะคะ เผื่อใครมีนะคะ ว่านะ เหรียญที่เขารับซื้อแบบนี้นะคะ เราก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วมันจริงหรือเปล่า ทักเพจไป ทักไลน์ไป เขาก็ไม่อ่าน ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องปกตินะ ทักไปแล้วเขาไม่อ่านก็ไม่ตอบเนี่ยนะคะ บอกให้ส่งเหรียญไปประเมินราคา แต่ทำไมไม่นะคะ คุณก็นะคะเข้าไปค้นดูนะคะ ข้อมูลต่างๆได้นะคะ ที่ Google หรือว่าเพจต่างๆนะ ที่เขาลงนะคะ แล้วก็ดูว่า จุดที่เขารับซื้อนะคะ มันตรงกับเหรียญที่คุณมีหรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็คือเนี่ยค่ะเขารับซื้อค่ะ แต่อย่ากระนั้นเลยนะคะ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ อย่าเชื่ออะไรง่ายๆค่ะ เชื่อว่าคุณมีแน่ละนะคะ แต่ มี เหรียญที่เขาไม่รับซื้อนะคะ ฝากไว้นะคะ ให้คิดนะว่าใช่หรือไม่นะ จริงหรือเปล่ากับเหรียญที่เขาซื้อกันในราคาแพงๆนะนะ เราก็มีเหมือนกันเนี่ย เราเอาข้อมูลนะคะ แล้วก็สาระดีๆนะคะ มาฝากในช่วงนี้นะ กับเหรียญ 25 สตางค์ 2500 LifeStyleBy ตุ๊ก เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณและสวัสดีจ้า